ผมหัวขาด งามบ่ ถือว่างามเลยนี่
อืม
บาดละ สองหัวตัวนี้ เห็นบ่นี่ สุดยอดเลย ครับแล้วเนาะ
อืม
ครับอีหลี
มุนเลย
นี่หัวนี่ หมองเดียวเลยนี่
มุนเลย
นี่นะ ยังโมเมนต์เบิร์ดเบิร์ดเด้ นี่ก็มีอีกนี่ เห็นบ่
อืม
ในจะสิบหมดมัน หักนี่หักใหญ่นี่ มันเงาอีกวะนี่
ปัดสองเอาตัว
นี่นะ ต้องเงาใหญ่เลยนี่ นั่นเขาเสียมซับไปถือมาเป็นแผลล่ะ นี่ ว่าใหญ่อยู่เด้ หัวไปเริ่มเลยเนี่ย เห็นไหมมัน เห็นไหม หัก เห็นมัน พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ เมื่อยครับ นี่ก็เกือบซับ
ว้าว เดี๋ยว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 
สุดยอดด้วยเงาหน่อยๆทำเป็นหัวดีดี นั่นเขาเสียมซับไปถือมาเป็นแผลล่ะ นี่ หัวใหญ่อยู่เด้
อืม
ก็จะมีหัวเนี่ย
มันละจะต้องมีหัวแท้
เอามีหลีวาย เนี่ยนะ อย่างใหญ่เลยไปดิครับ โอ้นี่ขนาดหัวที่มีแผลนี่ขนาดระวังยังบาดอยู่นี่ เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ยาวเติบอยู่หรอก สิหัวไปเป็นหัวเลยเนี่ยถามกันเด้อเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู
อืม
แต่ทางนี้สับแล้วแหละ <laughs> สับไปแล้ว แต่มันเสียดายมันเป็นอยู่ในหินนะ มันก็เลยเป็นจังสี่ สามหัว ก็จะมีหัวแท้
นั่นล่ะเป็นตามีหัวแท้
เอามีอีหลีวาย เนี่ยนะ อย่างใหญ่เลย ไปดิครับ นั่นเขาเสียมซับไปถือหัวเป็นแผลล่ะ นี่ หัวใหญ่อยู่เด้ เจ้าอีกตอนเนี่ยจังคอยไปหาไข่มดแดงกันได้หรอกว่าสัน ก็เลยสิพาเพิ่นไปขุดมันแซงอีกจัดให้เพิ่นอีกจักรอบนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้สิมานคือมื้อก่อนบ่นี่ละการขุดมันแซงนะครับขุดอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม อยู่ดีไม่แห้งลำๆรวยๆนี่ก็เป็นหัวหนึ่ง นี่เบิ่งนี่ สุดสวยเลย เจ้าอีกตอนเนี่ยจังคอยไปหาไข่มดแดงกันได้หรอกว่าสัน ก็เลยสิพาเพิ่นไปขุดมันแซงอีกจัดให้เพิ่นอีกจักรอบนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้สิมานคือมื้อก่อนบ่ โอ้นี่ขนาดหัวที่มีแท้นี่ ขนาดระวังยังบาดอยู่นี่ เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ยาวเติบอยู่หรอก หัวขาด โอ้นี่ขนาดหัวที่มีแท้นี่ ขนาดระวังยังบาดอยู่นี่ เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ยาวเติบอยู่หรอก นั่นเขาเสียมซับไปถือหัวเป็นแผลล่ะ นี่ หัวใหญ่อยู่เด้ ไปสามองเก้าพี่น้องไปกันครับ ไปเลย มาหอแรกก็เคลียร์พื้นที่พี่น้องใบใหม่หลายนะครับทั้งใบใหม่ทั้งมดแดงนะครับทั้งหนามว้าย มันเป็นหัวเดียวหรอครับ นี่นะ นี่ โอ้ย นี่อีกหัวหนึ่งนี่ สุดยอดด้วยเงาหน่อยๆทำเป็นหัวดีดี งามปะ ถือว่างามเลยนี่
อืม
บาทละ สองหัวตัวนี้ พับแล้วเนาะ
อืม
พับอีหลี
เลย
นี่หัวนี่ หมองเดียวเลยนี่
หมุนเลย
หัวเล็กไม่ต้องพูดถึงหัวเล็กเดี๋ยวเราไปปลูก
โอ
นี่
้
เป็นห้อยเรียบร้อย
โอ้ยบาดอีกละ
ไป เนี่ยตรงไหนงามๆสิ
ต้องมีอีกดิเนี่ย
แสดง นี่ เงาอยู่หันได้ไหมอีกเงาหนึ่งนะ
อืม
นี่นะ ยังโมเมนต์เบิร์ดเบิร์ดเด้ นี่ก็มีอีกเนี่ย นี่นะ ยังโมเมนต์เบิร์ดเบิร์ดเด้ นี่ก็มีอีกเนี่ย กวาดไอออกเป็นแปลนกันเพราะว่าตรงไหนนั่งให้สบายๆนะครับ ในการกด ออกไหมนี่ดีนี่ แม่นบ่ล่ะนี่
หยุด อืม
นั่นมันเป็นหิน ตรงนั้นตรงหินออกนี่ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ เมื่อยครับ หัวไปเริ่มเลยเนี่ย เห็นไหมมัน เห็นไหม หัก พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ เมื่อยครับ ว้าย มันเป็นหัวเดียวเหรอครับ นี่นะ นี่ โอ้ย นี่อีกหัวหนึ่งนี่ เจ้าอีกตอนเนี่ยจังคอยไปหาไข่มดแดงกันได้หรอกว่าสัน ก็เลยสิพาเพิ่นไปขุดมันแซงอีกจัดให้เพิ่นอีกจักรอบนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งมื้อนี้สิมานคือมื้อก่อนบ่ นี่ก็เป็นหัวหนึ่ง นี่เบิ่งนี่ สุดสวยเลย ว้าย มันเป็นหัวเดียวเหรอครับ นี่นะ นี่ โอ้ย นี่อีกหัวหนึ่งนี่ มีให้สับแน่นอน
อืม
ตากผ้าล่วงจริงๆมีให้สับแน่นอน เห็นมันนี่ก็เป็นหัวหนึ่ง นี่เบิ่งนี่ สุดสวยเลย นี่ก็เป็นหัวหนึ่ง นี่เบิ่งนี่ สุดสวยเลย เออนี่ก็เกือบสับ
ว้าวเดี๋ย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 ว
เออ ทักไหมแค่เห็น
อืม
ก็จะมีหัวเนี่ย
มันละเป็นตัวมีหัวแท้
เอามีหลีวาย เนี่ยนะ อย่างใหญ่เลย ไปดิครับ
โอ
นี่
้
เป็นห้อยเรียบร้อย
โอ้ยบาดอีกละ
โอ้นี่ขนาดหัวที่มีแท้นี่ ขนาดระวังยังบาดอยู่นี่ เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> ยาวเติบอยู่หรอก เห็นมัน งาม
อืมเป็นรูปหัวใจเลย ตัวข้างใน อย่ามันจะหัก
นี่ นี่แหละการขุดมันแซงนะครับขุดอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม อยู่ดีไม่แห้งลำลำรวย หัวขาด กวาดครับไอออกเป็นแปลนกันเพราะว่าตรงไหนนั่งให้สบายๆนะครับ ในการขุด ทักไว้แค่เห็น หัวเล็กไม่ต้องพูดถึงหัวเล็กเดี๋ยวเราไปปลูก ทักไว้แค่เห็น หักนี่หักไงนี่ มันเงาอีกวะนี่
ปัดสองเอาตรง
นี่นะ ต้องเงาใหญ่เลยนี่ นี่ก็เป็นหัวหนึ่ง นี่เบิ่งนี่ สุดสวยเลย
เลยหัวนั้น
นี่เด้ หัวมันนะครับตัวนี้เขาบริเวณหัวแนวอื่นนี่ ปานมันฝรั่งเห็นมั้ งามครับ
ตับ
เอ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ป้า
นี่หัวนี่บักไงเนี่ยนี่